ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่หมอนะคะ แม่หมอฝันคักฝันแน่นะคะ มีคนมาบอกให้ไปซื้อเลข ให้เฝ้าไปซื้อเอาเลขบ่ได้กลับบนล่างนะคะหางเดียวเลขสองโตวเลขบ่ได้กลับบนล่างเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ <laughs> ปีใหม่ท่านจะสวัสดีกันอยู่
บ้านได้ถามเลขดิลุง
<laughs> นะ
บ้านได้ถามเรื่องฝันเรื่องเลขดิ <laughs> ข่อยเห็นเสือเราติดสีแดงข่อยเห็นเลขเลย
<laughs> เอากับมีธรรมดาแล้ว
ตัวนี้บ่แม่งวดนี่ อยู่เสือนี่บ่คือคักแท้
เอ้ย
เอฟ ซี เห็นนี่หยังบ่พี่น้อง ปกติเพิ่นบ่เคยนุ่งเสื้ออันมีเลขเนี่ยเนาะลุงเนาะ
เอาที่แรกนุ่งผืนนั่นแล้วจังไดยังไปเปลี่ยน
เปลี่ยนตอนใดเปลี่ยนตอนหนูสิมานี่
เปลี่ยนตอนเออ
เอา
อืม
บัดนี้เอ้ยบ่นุ่งดอกเว้ยขอนุ่งตัวนี้ดอกพะนะบ่ฮู้จักว่านนทิยาสิมาเด้นี่
ว่ามันปู่ดลจิตดลใจให้เปลี่ยนนุ่งเสื้อตัวนี้บ่แม่
จักแล้ว อืม
บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนี่เลขตัวนี้จะได้บ่ปู่ก็ได้
มาดูหลายเนาะให้เนี่ย
แม่นค่ะให้ เอฟ ซี
ฝัน
เพิ่นก็ให้อยู่เด้ละหังบ่เอาจักเทื่อ
ฝันอยู่งวดนี้แต่ว่า คิดว่าแต่ว่าแม่มั่นใจอยู่ดิแต่ว่าคิดว่ามันต้องมาแท้ๆฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งย่างมาแล้วก็มาพื้อเสียให้เบิ่ง
ค่ะ
เสียตัวนั้นมันเป็นสีเขียว พื้อให้เบิ่งก็เลยบอกแม่ว่าฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับเป้าซ้ำนี่
ฮึ
หนึ่งหนึ่งแค่นี่
บ่ให้กลับ
เลขมันไปฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับเพิ่นเลยยกเสียให้แม่เบิ่งแม่เลยเห็นเลขหนึ่งหนึ่งน่ะนะเลขบ่ได้กลับฟ้าวไปซื้อแม่เลยไปซื้อเลยเมื่อวานนี่
อืม อืม เพิ่นบอกว่า
ออกไปแล้วได้ลอตเตอรี่มีเสย
อืม
ได้จักใบลอตเตอรี่
แม่เอามาใบหนึ่ง
อื
ก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่แหละมามามาฝันว่าไปบ้านบ้านเก่าบ้านหน้าเพิ่น
ม ซื้อมาแล้วฝันว่าได้ไปบ้านเก่า
ไป แม่นไปบ้านเก่าไปบ้านหน้าเพิ่นแม่เลยไปพ้อย่ายสองย่ายนั่น
จ้า
ผู้ยิ่งผู้ยิ่งที่เอาเสียให้นี่วัยห้าสิบสามปี แม่ก็เลยกลับไปเฮียนหลังนั่นล่ะบ้านเลขที่หลังนั่นห้าสิบสาม
อื
อืม
ม ฝันว่าเพิ่นเป็นผู้เอาเสียให้
เราตายแล้ว ผู้ยิ่งผู้ยิ่งผู้ยิ่งวัยห้าสิบสามนั่นเป็นคนบ้านนั่น
ที่เอาเสือเอาเสือให้ในฝัน
เอาให้แม่น เอาให้ในฝัน เพิ่นก็เลยปีนเพิ่นก็เลยแบบว่าง่ายง่ายเบอร์เสียให้เบิ่งอะนะเพิ่นเลยบอกว่าฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับ
ครับ
เพิ่นบอกซ้ำนี่ฟ้าวไปเอา เลขงวดนี้บ่ได้กลับเว้าซ้ำนี่ซื่อๆนี่เลยปีนให้มาให้แม่เบิ่งแม่เลยเห็นเลขสิบเอ็ดอยู่หลังเสื้อน่ะ
ตัวสีแดงบ่แม่
พันบ่ได้เบิ่งว่าสีใดแต่ว่ามันเป็นสิบเอ็ดเมืองเกิงเลยล่ะ
อืม
ก็เลยบอกแม่
อืม
ป้าไปซื้อเลขงวดนี้บ่ได้กะ
บอกแม่มาย้ำอีกว่าฟ้าวฟ้าวเลขบ่ได้กลับเว้าซ้ำนี่
อ้าว
ว่าไปซื้อเลขบ่ได้กลับติ
เออฟ้าวไปซื้อเลขงวดนี้บ่ได้กลับเว้าซ้ำนี่ล่ะ
มันก็บ่ได้กลับอีหลีเนาะลุง
ก็บ่ได้กลับแล้วเลขสิบเอ็ดเนาะกลับก็คือ
เออ ซื้อซื้อล่างบนเพิ่นบอกบ่ได้กลับเพิ่นเว้าซ้ำนี่ล่ะเออ
บ่ได้กลับให้ไปซื้อล่างบนแต่บ่ให้กลับ
ให้ไปซื้อล่างบนบ่บ่ได้กลับเลขบ่ได้กลับฟ้าวไปซื้อว่าซั่นว่า ล่างบนเด้อบ่ได้กลับว่าซั่นว่าเว้าซ้ำนี่
บ่
เลขเพิ่นบ่บอกแต่ว่าเพิ่นยกเสื้อให้เบิ่ง
ยกเสื้อให้เบิ่ง
เลขอยู่นำเสื้อ
เลขอยู่นำเสื้อ
อืม
มานี่ที่แรกแม่นุ่งเสื้อตัว มันที่ย่าเห็นตัวใดนี่อยู่เสื้อแม่นี่
ก็ตัวนี้แล้วสามศูนย์นี่แล้ว
สามศูนย์นี่แล้ว
ตัวแดงๆตัวบักใหญ่ทอจ้าแล้วแม่คิดว่าเป็นตัวใดแม่เอ้า
อืม สินี่สิ แม่ก็เอาว่านั่นละจักบ่บ่บ่มั่นใจได้แต่ว่ามั่นใจแต่ในคำฝันในเสือนั่นล่ะเพิ่นบอกคัก
อืม
อื
แล้วก็เห็นพร้อม
ม
แม่นเห็นพร้อมแล้วก็ดึงเสื้อออกมาจังซี่
คือคือ เพิ่นบ่บอกเลขแต่ว่าเพิ่นบ่บอกเลขเพิ่น
เสื้อยืดเด้
อืม
ปกติสิบ่ใครนุ่งเสื้อยืดว่าเจ้าของอ้วน
ให้เบิ่งอยู่เสื้อ
อืม
เมื่อเช้านุ่งเสื้อตัวนั้นออกมาแล้วโอ๊ยนุ่งออกมาแล้วเอ้ยก็อยากนุ่งเสื้อตัวนี้แท้ว่าว่าซั่น
จ้า จ้า
พ่อ แม่นุ่งออกมาก็เอ้า คิดซี่ก็เลยเอิ้นถามแม่ว่าอันแม่มีคนมาหาเอ้าคือเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ว่า <laughs> แม่ว่า
อืม แปลกอยู่นะเนาะ
แปลก
แปลก
เพิ่นเพิ่นบ่ได้นุ่งตัวนี้เด้
ปกติแม่สิบ่นุ่งเสื้อยืดไผนุ่งเสื้อยืดเด้
ปกติปกติแม่นอยู่บ้านก็สิบ่ใครนุ่งเสื้อยืด
แม่น
อันนี้คล้ายๆกับเสื้อวัยรุ่นเลยเนาะ
แม่นเสื้อวัยรุ่น
เออมีรูปนั้นรูปนี้มีตัวเลข
จังได๋จังไป จังได๋จังไปจับเสื้อตัวนี้มาแม่บ่เคยนุ่งเสื้อแบบนี้
อ่า
บ่แม่นปู่ดลใจให้เลานุ่งติ
เสื้อ
บ่รู้
จัก
เลาก็สิอ้าวพี่น้องแถมได้เด้อนี่สามศูนย์นี่
แถมสามศูนย์นำเด้อ
บ่เคยนุ่งจักเทื่อจังได๋จะไปดึงออกมาเออ
สีแดงซ้ำเอาเขียนสีแดงให้เลยเอาเพิ่นบ่ได้อยากนุ่งเด้มีแนวดลใจเพิ่นนุ่ง
มันผู้บอกผู้บอกเลขอันหนึ่งหนึ่งนั่นก็เอาเสื้อมาให้เอาเอาเสื้อยืดคือกัน
อืม เพิ่นเก่าเสื้อยืดมากคือกัน
ก็เป็นเสื้อยืดแม่น
เพื่อออกให้เบิ่งมีแต่หนึ่งๆอยู่เสื้ออืม
มีแต่หนึ่งหนึ่งปกติอันแม่สิบ่
คน
ซื้อเสื้อยืดแม่ก็สิบ่ซื้อนอกจากเสื้อนุ่งไปเฮ็ดงานที่หมอเขา
คนที่เอามาให้เนี่ยอายุห้าสิบสามบ่แม่อืมเขียนลงบ่นี่ห้าสามนี่
ห้าสิบสามปี
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
อืม
เอาเอาอายุเพิ่นลงนำเนี่ยฮะเทียบมีพี่น้องเพิ่นจะแคปหน้าจอไปจังค่อยสิเห็นนำ
บาดนี้แม่ไปซื้อเลขนำผู้หมู่บ้านนี่ ไปซื้อเลขนำมันลอตเตอรี่อยู่อำเภอกสอนแล้วว่าเราได้ห้าสิบสามปีผู้ขายลอตเตอรี่ให้แม่
ครับ ผู้ขายลอตเตอรี่
ยายเจ้าได้จักปีเจ้าขายลอตเตอรี่เขาได้ห้าสิบสาม
อ่า
นี่ ผู้บอกผู้มาบอกเลขข่อยไปซื้อหนึ่งหนึ่งกับห้าสิบสามข่อยก็ห้าสิบ
อ๋อ
อืม
สามซั่นแล้วว่า
อ๋อ
แต่ว่าผมคิดว่าเนาะเลขสามชุดอยู่นี่ถึงอยู่เสือนี่ ผมว่าคือจังเพิ่น
เพิ่นดลใจ <laughs>
สีบางๆเฮาไว้นี่ โดนใจคือจังสีบางๆบอกให้ไปซื้อเลขสิบเอ็ดจะค่อยบ่ได้กลับแม่นบ่
แม่น เออ
บัดนี้พัด เพราะแต่ว่าไปซื้อเนี่ยคนขายพอเดียวอายุห้าสิบสามปีจังได๋ไปถามอายุเพิ่นธรรมดาซื้อแล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะ
ห้าสิบสามผู้ เออแม่นบ่เคยถามจักเทื่อแล้วนางขายอยู่อันธกสนั่นประจ
อืม ธรรมดาซื้อซื้อแล้วก็แล้วไปถามอายุเพิ่นให้หยังจังซี่นะ
ำแม่น เอออายุเจ้าเท่าใดว่าซั่นห้าสิบสามเอ้า
อืม
มาคือมาบอกเลขข่อยแท้ผู้มาบอกเลขหนึ่งหนึ่งนั่นว่าอายุเราได้ห้าสิบสามปีแล้วว่า
อืม บัดที่นี่มื้อนี้หมู่ผมมานี่แม่ก็บ่รู้ว่าหมู่ผมมา
อืม
บ่แล้วบ่ได้เว้ากัน
ที่แรกใส่เสื้อตัวอื่น
แม่น
บัดเลาะหมู่ผมสิมามาเปลี่ยนเป็นเสื้อเบอร์สามสิบ เนี่ย
ก็บ่ได้เบิ่งซะแม่ว่ามันมีเบอร์
<laughs> เออ ก็แปลกดีอยู่เด้
บ่แม่นเพิ่นยงบ่แม่นปู่เพิ่นดลใจให้นุ่งเสื้อตัวนี้นะ
เออ จักปกติแม่สิบ่มักใครใส่เสื้อยืดอันมันอันมันหยุดจังซี่สินุ่งเสื้อผ้าธรรมดา
น่ะ
คนที่เพิ่นนั่นยกเสื้อให้เบิ่งเป็นเลขสิบเอ็ดนี่เพิ่นบอกพ่อบ่แม่ว่าเพิ่นอายุห้าสิบสาม
เพิ่น แม่นอันบ่บอกแต่ว่าแม่เคยคุ้นเคยกันนะแต่ว่าเราอายุห้าสิบสามปีปีนี้วันเถาะ
อ๋อ อืม
อืม
บัดนี้เราเราย้ำอีกฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับแล้วบอกซ้ำนี่
อืม อื
ฟ้าวไปหาซื้อเด้
อืม
มยกให้เบิ่งคือเลขสิบเอ็ดเลย
อเลขบ่ได้กลับ แม่นเลิกสิบเอ็ดเลยเราให้เบิ่ง
ให้ฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับมันก็บ่ได้กลับอีหลีแหละพี่น้อง
อืมเลขบ่ได้กลับ เพิ่นก็ย้ำอยู่เลขบ่ได้กลับล่างบนเพิ่นวางสิบ่ได้บอกว่าสิลงไหนเพิ่นบอกว่าล่างบนเด้อเลขบ่ได้กลับฟ้าวไปซื้อ
อืม
ขนลุก
บอกบอกคืองวดห้าสามนั่นค่ะคัก
อืม
อื
อืมฟ้าวไปซื้อเรื่องเลข
ม
แสดง
งวดนี้มันสิออกห้าสาม
แสดงว่าเลขอยู่นี่สามชุดนี่ ต้องมีรางบน เดี๋ยวก็สิ บ่แมนชุดหนึ่งอาจสิแมนอยู่ในนี่สองชุดเลย อาจจะเป็นสิบเอ็ดกับสามศูนย์ก็ได้หรือจะเป็นห้าสามก็ได้แต่ว่าสิบเอ็ดนี่ยืนไว้เลย
เพิ่นว่าเลขเพิ่นว่าเลขบ่ได้กลับล่างบนมันก็มีแต่สิบเอ็ดเนาะเพิ่นยกให้เบิ่งอยู่เสื้อแหม
อืม แม่น
แมน
ยกให้เบิ่งซื้อให้เบิ่งเมื่อเลยเอ้า เลขสิบเอ็ดเอออืม
คันมันย่างกันกับกันสิบขาย่างกันโอ้มันก็
บ่มีตัวกันเลยเอาสามเอาสามชุดนี่รวดนี่เนาะ
บ่กันบ่กันเพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าให้กันเพิ่นมีแต่ว่าฟ้าวไปซื้อเลขงวดนี้บ่ได้กลับ
อืม มีแต่บอกว่าไปซื้อบ่ได้กลับ
อืม
อืม
บ่ได้กลับ
ทำบ่ได้กลับนี่คือยืนสิบเอ็ดแล้ว
ยืนสิบเอ็ดเลยแม่ก็ยืนสิบเอ็ดอย่างเดียว
เน้นสิบเอ็ดเลยแม่นบ่แม่
แม่น
สิบเอ็ดเลย
เพราะว่าเพิ่นยืนเพิ่นเพิ่นเน้นอีกฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับงวดนี้เว้าแจ้งคือหยังนี่ ผู้ยิ่งซ้ำ
มันถือใจผู้มาไทยทำความดีเนี่ย
เว้าส่ง เว้าส่งให้หายบ่แม่
บ่เว้าดีดี
อ้าว
อืม
ฟ้าวไปซื้อเด้อซั่นที่แรกแม่
ผมเพิ่งลุก
นอนอยู่ อันยายที่แรกว่าเออ
แม่แม่ฝันแต่มื้อใดนี่ค่ะ
ฝันมื้อก่อนนี่ มื้อวานนี่แม่เลยเขาไปธกสไปหาซื้อ
อืม
ไปซื้อยายผู้นั้นเพิ่นว่าบ่เคยถามเราจักเสียยายเจ้าได้จักปีหั่น
อืม
ห้าสิบสามระวางสิ
อื
อืม
เอ้า
ม
ผู้มาบอกที่คอยก็ห้าสิบสามคือกันก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็บ่ได้เว้าอีหยังหลายดอกว่าเอ้าคือตรงกันแท้ว่าเนาะ
เป็นเรื่องที่แปลกเลย
ความเป็นจริงเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นยกให้สิบเอ็ดหางเดียวเด้เพิ่นว่าให้
นะ สิบเอ็ดนี่คือตัวยืนแล้วเนี่ย
เพิ่นบอกว่าให้ฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับให้ซื้อบนล่าง
ว่าไปซื้อเลขบ่ได้กลับบนล่างเว้าจังซี่ล่ะ
ชัดเจนเด้อพี่น้องโตเน้นๆคือสิบเอ็ดบนล่างให้ไปฟ้าวไปซื้อนะคะ
อืม ยกเสือขึ้นเนาะเอานี่ว่าซั่น ฟ้าวไปซื้อเด้อว่าซั่นยกเสือขึ้นให้เบิ่ง
ว่าเลขอยู่เสื้อ
อืมเลขอยู่เสือนี่แหละฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับเพิ่นว่าจั่งซี้
อื ม แต่ว่าอายุคนที่ยกเสือให้เบิ่งอายุห้าสิบสาม
ห้าสิบสามปี
แต่ว่าเลขสามศูนย์ถามว่านนทิยามาจากไสมาจากเสือแม่หมอนี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นมาหาเพิ่นยามใดเพิ่นบ่เคยนุ่งเสื้อที่มีเลขแต่ว่านี่มันแปลกแล้วมันก็เป็นโตแดงจึ้งครึ่งก็เลยเขียนให้นะคะ
ผู้นุ่งก็บ่ได้สังเกตที่ถามอยู่ว่าเลขอยู่ไสอยู่
อ่า F F เอฟ ซี สิซื้อบ่ซื้อนั่นก็พิจารณาเอานนทิยาเขียนเฉยๆนะคะแต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นให้เลขหางเดียวคือหนึ่งหนึ่งนะคะอายุคนที่ให้นั่นเป็นอายุห้าสิบสามปีนะคะเพิ่นบอกว่าให้ฟ้าวไปซื้อเลขบ่ได้กลับบนล่างคือสิบเอ็ดหางเดียวนะคะ งวด
ล็อกไว้เลย ผมจะกลับอยู่ดอกหนึ่งหนึ่งนี่ผมจะกลับขึ้นไปซื้อ
งวดนี้เป็นงวดแรกของปีมันบ่ลุง
กลับขึ้นไปซื้อสีหลายๆครับงวดแรกของปีนะครับเด้อ
งวด ของปีพศหกเจ็ดให้ เอฟ ซี ส่งมาแนวทางของแม่อ้าหนูก็เขียนหกหนูก็เขียนหกหกว่ะ
หนูลืม
โอ้
หนูลืมหนูหนูเลยเขียนหกหก
หกเจ็ดได้อพี่น้อง
อืม
พศหกเจ็ดเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้
เอาขึ้นหน้าจอก็ได้นะครับ ทางทางช่องของนนทิยาเป็นขึ้นตัวเลข
งวดวันที่สิบเจ็ด มกราสองห้าหกเจ็ดนะคะ ลืมลืมลืมให้ เอฟ ซี ส่งมากันแนวทางของแม่หมอนะคะ
ครับให้โชคๆกันมาเด้อพี่น้องเด้องวดแรกของปีนะครับอ่าสวัสดีปีใหม่แล้วท่านได้อวยพรอยู่
เอาให้โชคๆมันๆเด้อ
เดี๋ยวสิอวยพรหลังไมค์เอาดอกเด้อพี่น้องเด้อ